กรรมการชุมชนภายในเขตเทศบาลตำบลท่าตะโกจำนวน ห้าสิบ คน ได้รับสนับสนุนวิทยากรคุณพันสตาอิ่มทรัพย์ พยาบาลวิชาชีพ อาจารย์ณัฐวุฒิยอดหมดและคณะ โอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านอภิเดช ปันสุวรรณวงศ์ รองประธานสภาเทศบาล
เทศบาลตำบลท่าตะโก ท่านพลพัฒน์นิธิชโนไทยนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าตะโก แล้วก็ขออนุญาตครับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้นะครับ ผมถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่พวกเราโชคดีนะครับ ที่จะได้มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดนะครับ ความรู้จากวิทยากรเพื่อนำไปใช้นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งทุกวันนี้นะครับ เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตนะครับ ไม่ว่าจะมาจากสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่อยู่รอบตัวเราก็ดีนะครับ หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างตัวเราก็ดีนะครับ สามารถทำให้เรานั้นมีสุขภาพจิตที่ย่ำแย่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตพิชิตสุขภาพใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมรวมใจชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลท่าตะโก นะครับกับผมนายอภิเดช ปันสุวรรณวงศ์ รองประธานสภาเทศบาลตำบลท่าตะโก รู้สึกเป็นยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการอบรมสุขภาพจิตพิชิตสุขภาพใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จากการทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมในโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตพิชิตสุขภาพใจเป็นโครงการที่บรรจุไว้ในแผนงาน โครงการของเทศบาลตำบลท่าตะโก จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้คนในชุมชนต้องเผชิญกับปัญหาในการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับสังคมในปัจจุบัน ทั้งด้านความคิดความเข้าใจสุขภาพใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านอภิเดช ปันสุวรรณวงศ์เป็นอย่างสูงค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากสุขภาพใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านอภิเดช ปันสุวรรณวงศ์เป็นอย่างสูงค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
หอยทันหอยโขงหอยขมหอยกาบหอยเชอรี่ หอยทันหอยขมหอยขมหอยกาบหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยทันหอยทันหอยขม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 หอยกาบหอยเชอรี่ หอยเชอรี่
โอ้เบอร์
หนึ่งสองแล้วไม่ได้หนึ่งสองสามสี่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 